มาถึงแล้วเมกะฮาร์เบอร์แลนด์ไอคอนสยามค่ะ เดี๋ยวเราจะไป จ่ายค่าตั๋วนะคะ ใช่จ้ะ2 ชั่วโมงครึ่ง 660 นะคะ ถุงเท้าต่างหาก โอเค เจฟพิเซนวิ่งเลยไม่วิ่งหรอกเอาวิ่งค่อยๆไป วันนี้เด็กๆมา2คนนะคะ ถ้าอายุไม่ถึง10ขวบผู้ใหญ่ต้องเข้ามาเพราะฉะนั้นหม่าม้าก็เลยต้องยกเลิก plan ที่จะไปนวดนะคะ โอเค
สวัสดีค่ะ เข้าได้เลย
คุณค่ะ ไปอลิสดีใจไหมลูก วันนี้เรามาเมกะฮาร์เบอร์แลนด์ที่ไอคอนสยามนะคะ โอ้โห วิ่งก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆมาที่ เมกะฮาร์เบอร์แลนด์ไอคอนสยามนะคะ วันนี้เราเสียเงินไป 1,750 บาทค่ะ เด็กๆคนละ600 660 660 หรือ 620 แล้วก็ค่าถุงเท้าแล้วก็ของหม่าม้านะคะ 3 คนรวมกัน 1,750 ค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาเล่นรออากงไปงานนะคะ บรรยากาศตอนนี้มีธีมฮาโลวีน เพราะเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม ของเล่นมันจะใหญ่กว่าฮาร์เบอร์แลนด์ปกติที่เราเคยไปเล่นๆกันนะคะ ตอนนี้เด็กๆนะคะกำลังร้อยลูกปัดค่ะ ร้อยลูกปัดทำสร้อยนะคะ แล้วเราจะไปเล่นอย่างอื่นกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ Little Wheel Small Kids คนยังไม่เยอะนะคะ วันนี้เป็นวันพุธ เป็นวันปิดเทอม วันที่ 11 ตุลาคม ตอนนี้เด็กๆไปพับกระดาษกันแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลังร้อยลูกปัด มาเลย